สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจิกิดูไปดูปูนา จะมาเล่นเกม Fall Guys Ultimate Knockout ต่อนะครับ ไป อย่ารอช้าเลยดีกว่า รีบไป เมื่อวานเราไม่มีดวงเลยนะฮะ เราเป็นสับปะรดใช่ไหม มา สับปะรดสู้ๆ เราต้องชนะให้ได้ สำหรับเกมนี้เราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ เราจะเป็นราชาโจรสลัด เพราะเราคือ ลูฟู่ ไม่ใช่ดิ ลูฟี่ กำลังมองหาผู้เล่นนะฮะ ห้องหนึ่งก็จะเล่นได้หกสิบคนนะครับ ตอนนี้ผมเล่นบน พี เอส โฟร์ นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ ดิซี่ไฮ ด่านนี้ต้องวิ่งนะครับ ต้องวิ่งไปถึงเส้นชัยให้ได้ นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง สิบหก Gig Channel ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกม อันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก เป็นผู้ดำเนินรายการ ต้องการด่านนี้ต้องการ สามสิบเก้า คนไป let's go เอ้ย อย่าเบียดนะ อย่าเบียดนะ มาทางนี้แล้ว เอ้ย เอ้ย กระเด้ง เอ้ย กระโดด เอ้ย กระโดด เออ เอ้ย จะชนทำไมวะ กระโดด เอ้ย ล้มเลย เฮ้ย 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 เออ หมุนไป หมุนไป เฮ้ย กระโดด กระเด้ง กระดึง เออ เบอร์ครึ่งทางแล้ว ต้องหลบลูกบอล หลบลูกบอล หลบลูกบอล หลบทางนี้ หลบทางนี้ ทางนี้ อ่า มา ทางนี้ ทางนี้นี่ เฮ้ย ลูกบอลมา อ้าย โดนลูกบอลทับ ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง ด่านนี้จะมี ต้องกระโดด กระโดด กระโดด แล้วก็ล่วง โอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไร ใกล้จะถึงแล้ว เออ เกือบสุดทางแล้วนะครับ เข้าไปแล้วห้าหกคน เฮ้ย เอาล่วงลืมไปว่ามีตรงนี้ เฮ้ย ไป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  กระโดด โอเค เฮ้ย กิ้ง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  กระโดด เอ้ย ลูกบอลชน เอ้ย จะชนทำไมเนี่ย เฮ้ย กระโดด เออ โอเค สามสิบสามคนแล้ว สามสิบสี่ สามสิบห้า และเราเป็นคนที่ สามสิบหก เย้ ตบมือ ไป และแล้วเราก็เข้ารอบไปแล้วนะครับด่านแรกเราผ่านไปแล้ว และชมหน้าผู้ที่เข้ารอบ ทั้งสามสิบเก้าคนได้แก่ และหนึ่งในนั้นก็มีคุณ เยี่ยมเยี่ยมยอดมาก เรามาลุ้นกันว่าด่านต่อไป จะเป็นด่านอะไรนะครับ มาลุ้นกันว่า โอ้โห โลเอา เราต้องเอาตัวรอดข้างบนแท่นหมุน นี้ให้ได้นะฮะจะมีทั้งหลุมทั้งสิ่งกีดขวางนะครับเราต้องยืนอยู่ให้ได้ ต้องการผู้เล่นทั้งหมดสิบหกคนนะครับ เฮ้ย ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปทางไหนอะ เออ เดินกันเดิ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 นเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยหวิดไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดดิวะ อย่าเบียดดิวะไอ้ลง ไม่นะ มันไม่จริงใช่ไหม เหลือแค่นิดเดียวเอง เราทำไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาใหม่ ในเมื่อชีวิตเรายังมีอยู่เราอย่าไปท้อแท้ สับปะรดสู้ๆสับปะรดสู้ตายสับปะรดไว้ลายสู้ตายสู้ๆ เกมนี้เป็นเกมสนุกเกมตลกนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้กำลังฮิตกัน ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับเกมนี้ถ้าใครมี เครื่อง พี เอส สี่ หรือว่าเครื่อง พี ซี นะครับสามารถโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับจะมี สองเครื่องที่ลงให้นะฮะ พี เอส สี่ กับ พี ซี นะครับ ห้าสิบสามคนแล้วตอนนี้ห้าสิบสี่คน ด่านนี้ ด่านเดิมนะครับด่านแรกที่เรา ผ่านเข้ารอบไปแล้วมา ขอลองอีกทีหนึ่งดิ จะได้ไหม ต้องไปถึงจุดหมายให้ได้ เราต้องไปถึงจุดหมายให้ได้ และด่านนี้ต้องการทั้งหมด สี่สิบคนนะครับไป let's go เอ้ย เอ้ย กิ้งกิ้งเอ้ยเอ้ยเอา กระโดดเออ โอเค มาแล้ว ถือว่าไวอยู่นะครับ ไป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 ลูกบอลมาลบลบลบอ้อยโดนทับ เฮ้ยเฮ้ย โดนถูกไปนิดนึงเอ้ยจะเบียดมาไหมวะเนี่ย ไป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 ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยล่วง ไม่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  ตรงนี้จะมีรูกระโดด เฮ้ยกระโดดเฮ้ยกระโดดเฮ้ยกระโดด เฮ้ยกระโดดเอา จะถึงอยู่แล้ว เออ เข้าไปแล้วสองคน เราจะต้องผ่านเข้ารอบให้ได้ เราจะต้องผ่านเข้ารอบให้ได้ เฮ้ยกิ้ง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 เฮ้ยเฮ้ยกิ้ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิ้งกิ้งกิ้งเฮ้ยกระโดดโอเคไปเฮ้ย แล้วแล้วเราก็เข้ามาเป็นคนที่สามสิบเอ็ดนะครับเย้ ในเมื่อเรามีความพยายาม เราก็จะไม่แพ้นะครับบอกตัวเองไว้นะ และผู้เข้ารอบ ทั้งหมดสี่สิบคนได้แก่ และหนึ่งในนั้นก็มีคุณ เย้ตบมือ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  และด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไร มา มาดูกัน ด่านแย่งหางกันนะครับด่านนี้เราต้องเล่นกันเป็นทีมนะครับ ใครรักษาหางไว้ให้ได้เยอะที่สุด จะมีทีมตกรอบอยู่หนึ่งทีมนะครับ จะแบ่งกันเป็นสี่สีใช่ไหม เราอยู่สีแดงนะครับ โอเคหางอยู่ที่เรา รักษาหางไว้อ้ายโดน อยู่ถึงนี้ไว้ เฮ้ยมีคนมามีคนมา มีคนมามีคนมา เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยมีคนมาเฮ้ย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 มันจะมาจะมาวิ่งเฮ้ยเฮ้ยไอ้มันดึงหางไปแล้วเฮ้ย หางขึ้นมาเอาหางฉันขึ้นมา เอ้ย โอ้ยโอ้ย หางอยู่ไหนหางอยู่ไหนหาหาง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 เฮ้ย เอาหางมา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  เอ้ย เฮ้ยจะวิ่งจับพวกเดียวกันทำไมเนี่ย เฮ้ย จะวิ่งจับพวกเดียวกันทำไมวะเนี่ย เฮ้ยหาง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  อยู่นี่เอ้ยเอ้าไม่ใช่ เฮ้ย ใกล้จะหมดเวลาแล้ว โอเค มาดูกันว่าสีอะไรจะผ่านเข้ารอบกันบ้างนะครับ น่าจะมีหนึ่งทีมที่ตกรอบ และสีที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบไปคือสีเขียว สีที่ผ่านเข้ารอบคือสีแดงสีฟ้าและสีเหลืองนะครับ และคุณก็เป็นหนึ่งในนั้น ผ่านทั้งหมดยี่สิบเก้าคนมาดูกันว่าด่านต่อไป จะเป็นด่านอะไร นะครับ ด่านต่อไป ก็คือ ด่าน ด่านอะไรด่านอะไรด่านอะไรดูดิว่าด่านอะไร ลุ้นกันมาลุ้นกัน ด่านอะไร Block Party นะครับ ด่านต่อไปนะฮะเราจะต้องยืนอยู่บนแท่นนะครับเพื่อให้ บล็อก หมุนขึ้นมานะครับเราก็ต้องหลบ แล้วก็โดดหลบนะครับเราต้องยืนอยู่ห้ามร่วงลงน้ำนะครับไม่งั้นเราจะ ตกรอบนะครับ มา ต้องการยี่สิบเจ็ดคนนะครับด่านนี้ ภายในหนึ่งนาทีสี่สิบ อ่า ยืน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 จะเบียดมาทำไมยืนยันให้ตรงเอ้ยจะเบียดทำไมวะ ไปสิเออ เฮ้ยวิ่ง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  วิ่งไปวิ่งไป เฮ้ย โอเค อยู่ทางนี้ แล้วก็ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มา เฮ้ยวิ่งตามมาไว้เฮ้ยไป มาทางนี้ทางนี้ทางนี้เอ้ยทางนี้ทางนี้ ทางนี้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 เว้ย ทางนี้เว้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ อันนี้ก็กระโดดอึ๊บอืม เฮ้ย เออ กระโดดกระโดด เฮ้ยจะจับไหมวะ กระโดดเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ต้องรอดให้ได้ เอ้ย กระโดดเออ กระโดดโอเค กระโดดโอเคเฮ้ย ความฝันเราใกล้จะเป็นจริงแล้ว อยู่ทางนี้รวมกันเป็นกระจุก ทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้ เฮ้ย แล้วแล้วเราก็ผ่านเข้ารอบไปด่านที่สามเฮ้ตบมือ อันนี้เป็นสถิติของเราสถิติใหม่ของเราเลยนะครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ทั้ง สิบสองคนได้แก่เย้แล้วก็เรามีเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยตบมือ มาดูดิว่าด่านต่อไป จะเป็นด่านอะไรนะครับ นี่สถิติ ของเรายังอยู่ที่นี่นะเฮ้ย ด่านสุดท้ายแล้วเหรอ final round โอ้โหต้องขึ้นไปแย่งมงกุฎ เราจะทำได้ไหมเนี่ยสิบสองคนสุดท้าย มา เฮ้ยเราต้องทำให้ได้เว้ย ครั้งแรกที่เราเข้ามาชิงมงกุฎ ครั้งแรกที่เราเข้ามาชิงมงกุฎ เราอยู่ด้านหน้าเลย three two one let's go ไป คืออะไรอะไม่เคยเล่นอะ คืออะไรอะ เอ้ย กิ้ง คืออะไรอะ คืออะไรอะ ไม่เคยมาถึงที่นี่เลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มาถึงไหมถึงไหมถึงไหม เฮ้ยเอา เฮ้ย โอ้โห ไม่ พลาดไปได้ไงเนี่ย โอ้โห The winner ได้แก่คนคนนั้นนะครับเฮ้ยเราเข้าชิงเนี่ยแต่เราก็โดดเราไม่ถึงเราไม่ถึงแล้วแต่เราก็โดดไปถึงมงกุฎ โอ้ย เสียดายเสียดาย เสียดายแล้วก็เสียดายโอเค ไม่เป็นไร เราได้เท่านี้ก็ถือว่า ใกล้ความหวังของเราแล้วนะครับเอาว่าวันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับจะได้ทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะฮะเดี๋ยว part หน้ามาเจอกันใหม่สำหรับ part นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ